วันนี้ที่โรงเรียนทุ่งช้าง อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน นายจิรายุ อิศรางกูร ณ อยุธยา องคมนตรี เป็นประธานในพิธีมอบความช่วยเหลือพระราชทานแก่ราษฎรจังหวัดน่าน ในโครงการสืบสานพระราชปณิธาน ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้คณะองคมนตรีดำเนินโครงการดังกล่าว เพื่อสืบสานรักษาและต่อยอด พระบรมราโชบาย ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในการช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดาร พร้อมกับรับทราบปัญหาความเดือดร้อน เพื่อนำไปสู่การแก้ไข และพัฒนาให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ในการนี้องคมนตรีเชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี กับเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้กับราษฎรในพื้นที่ โดยร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ มูลนิธิและองค์กร ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้องคมนตรีกำกับดูแลในการให้ความช่วยเหลือความเดือดร้อนด้านต่างๆของราษฎร สร้างขวัญกำลังใจและก่อให้เกิดประโยชน์สุขอย่างยั่งยืนโดยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้จัดถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน ห้าร้อย ชุด มูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์และสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้สนับสนุนให้ทุนการศึกษาพระราชทานแก่นักเรียนที่ครอบครัวมีฐานะยากจน มีความประพฤติดีและมีความมุ่งมั่นในการเรียน นอกจากนี้โรงพยาบาลรามาธิบดีจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ให้บริการตรวจสุขภาพและรักษา มูลนิธิพระดาบสออกหน่วยให้บริการด้านต่างๆ สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินออกหน่วยเผยแพร่ความรู้และรับเรื่องร้องเรียน มูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร มอบชุดหนังสือเผยแพร่ความรู้สำหรับเยาวชนสำนักงานอัยการสูงสุดให้ความรู้และบริการปรึกษาด้านกฎหมาย และมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์มอบอุปกรณ์สำหรับการศึกษาทางไกลแก่โรงเรียนในพื้นที่ อันจะเป็นประโยชน์แก่โรงเรียนต่างๆและราษฎรในพื้นที่เป็นอย่างมาก